วัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC นะคะ วันนี้น้องแรมพระหลุดหลักร้อยมีเหรียญมาฝากเยอะนะพี่นะวันนี้ดูกันไปก่อนนะพี่นะ เพราะว่าราคา150 บาทมี42รายการเนาะ ที่เหลือก็ราคา300นะพี่ดูให้ชอบดูให้ใช่นะถูกใจก็ทักหาน้องแรมได้เลย ติดต่อมาหาน้องได้เลยนะ บอก EP บอกไม่ได้ให้ถูกต้องแล้วก็ทักหานะคะ ฝากพี่พี่ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเรามาเริ่มชมชิ้นที่1กันได้เลยนะ เดี๋ยวน้องแรมซูมแป๊บหนึ่งเนาะ เรามาชมหมายเลขที่1กันได้เลยนะคะ หมายเลขที่1เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรข้าวหลามตัด ดูที่ชอบพี่ถูกใจขอเอาไปนะ อนุสรณ์ปี252 2523หาดทรายนี่ ปิดได้เลย เหมือนทหารเรือเลยเนาะพี่เนาะต่อไปก็เป็นหมายเลขที่2เป็นนางพญาเนื้อดิน อย่างนี้เขาเรียกสังคติหรืออะไรนี่แหละเจ๊ก็น้องแรมก็เรียกไม่เป็นนะ ขายตามสภาพ ตามที่ว่าไม่รู้เนาะ ให้ดูกันเอาเองนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่3เหรียญหันข้างเดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นหลวงพ่ออะไรเนาะ นี่ค่ะ ชมไม่ชอบถูกใจก็ว่ากันไป2528อันนี้เจ้าคุณนอนหรือเปล่านี่ดูกันเอาเองนะพี่นะ หมายเลขที่3ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่4เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะอุดกิ่งด้านล่างเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนี่วจ รูปหล่อหลวงพ่อเงินวจ ปิดได้เลยวังจิก ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่5เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่น ขี่เสือ หลังยันหลวงพ่อเปิ่นนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่6นี่ค่ะ ออกที่เจียงใหม่ หลวงพ่อบุญเย็นออกที่เชียงใหม่เหรียญเหมือนหยดน้ำนะพี่นะ นี่ถูกใจจัดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่7เป็นเหรียญพระครูนิพาประชานาถ สวยจึงนี่เป็นไงออกนครสวรรค์ปี59ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่8เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนี่ค่ะอาจารย์โล ไอ้ที่เปื้อนนะมันเป็นแค่กรอบนะพี่นะไม่เกี่ยวกับพระข้างในนะพี่นะ ได้เลยพุทธจึงปี07ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่9ขุนแผน เนื้อดินเดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้เป็นหลวงพ่อแดงทุ่งคอกอะไรนั่นเปล่า ปิดได้เลยหมายเลขที่9ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อพัด นี่ค่ะวัดห้วยด้วน รุ่น เจ้าพระยามหาเศรษฐี ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข11เป็นเหรียญพระอุ้มบาทเดี๋ยวดูด้านหลังก่อนเนาะ ปี48ออกที่สมุทร อะไรเนี่ย วัดเพชรสมุทรวรวิหาร โอ้หลวงพ่อวัดบ้านแหลมดูสิ ขนาดนี้น้องแรมยังไม่รู้เลยนะนี่ดูกันเอาเองนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข12หลวงปู่ทวด เนื้อดิน ฝังเหมือนฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะพี่นะ จัดไปออกวัดประสาทตัวป่ะเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข13นี่ค่ะเป็นหมายเลข13ปิดได้เลยนะถูกใจปิดได้เลย รู้ที่ก็จัดได้เลยนะหมายเลข13ต่อไปก็เป็นหมายเลข14นี่ค่ะ สวยจึ้ง ออกปี56วัดถ้ำพระภูว สายเหนือแน่เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข15เป็นซุ้มกอเนื้อดิน ดูให้ชอบนะพี่ดูให้ใช่นะถูกใจเขาเอาไปเนาะ ดู EP ดูหมายเลขให้ถูกต้องนะแล้วก็ทักหาน้องแรมนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข16เป็นหลวงพ่อเงิน มันจะเป็นขี้ตาแล้วพี่นะเป็นขี้ตา เตรียมกรอบจากวัดนะพี่สวยจึ้งนี่ ตามสภาพหมายเลข16ต่อไปก็เป็นหมายเลข17เป็นเหรียญหลวงพ่อพัด อันนี้ เนื้อชนวนนะเว้ยเนื้อชนวนเนื้อชนวน นี่ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข18หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม นี่โคตรจึ้ง จัดได้จัดนะพี่ปิดได้ปิดนะ สวยๆจึ้งๆต่อไปก็เป็นหมายเลข19เป็นเหรียญเสด็จพ่อร5นะพี่นะ พร้อมกระไหล่ ด้านหลังเป็นสมเด็จเจ้าตากสินมหาราช ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข20เป็นเหรียญหลวงพ่อเคน นี่ค่ะออกที่เดี๋ยวก่อนปี22ออกพิษณุโลกวัดโบสถ์ ต่อไปก็เป็นหมายเลข21เป็นเหรียญหลวงพ่อพัด เดี๋ยวดูก่อนว่าเป็นเสือคาบดาบหรือเปล่า ไม่ใช่รุ่นพยัคฆ์แสนล้าน ปิดได้เลยโคตรสวย ต่อไปก็เป็นหมายเลข22นะพี่นะ สมเด็จ นี่ขาโต๊ะ ไม่รู้ที่ ปิดได้ปิดนะพี่จัดได้จัดนะถูกใจก็ว่ากันไปหมายเลข22ต่อไปก็เป็นหมายเลข23เป็นเหรียญหลวงปู่เหรียญหลวงปู่เหรียญ ปิดได้เลยรุ่นถวายพระพร ต่อไปก็เป็นหมายเลข24หมายเลข24ออกที่กาฬสินธุ์เลยนะพี่หลวงพ่อองค์ดำ ชุ่มเย็นออกที่กาฬสินธุ์ นี่ค่ะปี51ต่อไปก็เป็นหมายเลข25เป็นเหรียญหลวงพ่อรวย พร้อมโค้ด1ตัว นี่อยุธยาปี66กรอบวงเดือนนะไหม ขอบวงเดือนนี่ค่ะต่อไปก็เป็นหมายเลข26เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรดวงดี หมายเลข26ออกที่เชียงใหม่ ปิดได้เลยนะต่อไปก็เป็นหมายเลข27เป็นหลวงปู่อ่ำ หลวงปู่อ่ำอีกด้านหนึ่งเป็นหลวงปู่จันทา วัดป่าเขาน้อยพิจิตร เป็นสายวัดป่านะไม่ได้ต่อไปก็เป็นหมายเลข28วทน วัดท้ายน้ำเนาะนี่หลวงพ่อเงินวัดท้ายน้ำหน้าแก่ นี่ค่ะปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข29นะพี่ เป็นเหรียญเหมือนจะเป็นครูบาเนาะ นี่ครูบาศรีวิชัยได้เลยเนาะ ปิดได้เลยหมายเลข29ดูให้ชอบนะพี่ ถูกใจก็ทักหาน้องแรมได้เลยขั้นแรกบอก EP บอกหมายเลขเนาะให้ถูกต้อง ติดต่อมาได้เลยนะแต่ราคาพิเศษก็พี่ๆก็แคปรูปมาแล้วก็ทักมาได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข30สมเด็จระฆังพิมพ์ใหญ่ สวยจึงจัดได้จัดได้นะปิดได้ปิด ต่อไปก็เป็นหมายเลข31เป็นเนื้อดินนางกวักของพ่อกวย องค์พอประมาณไม่เล็กไม่ใหญ่กลางๆต่อไปก็เป็นหมายเลข32หลวงพ่อเพชรดอกโบราณหลวงพ่อเพชรหลังยัน ปิดได้เลยโคตรสวย ต่อไปก็เป็นหมายเลข33นี่ เป็นไงความสวยโคตรจึงอ่ะ จัดได้จัดนะพี่ สวยชิ้นไหนทักได้เลย ติดต่อมาได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลข34รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้ ปืนแตกหรือฟ้าคำรนเนาะ มันจะเป็นปืนแตกเนาะ ค่อยชมนะพี่ถูกใจค่อยเอาไปนะต่อไปก็เป็นหมายเลข35หลวงพ่อพัดเสือคาบดาบเนื้อขาเป็นโต นะคะปิดได้เลยเนื้อขาเป็นโตนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลข36เป็นเหรียญพระพิ สารธรรมพานีโอ้เรียกยากเนาะ ออกพิษณุโลก ได้เลยเหรียญสึกนิดนึงต่อไปก็เป็นหมายเลข37เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม ปี17ออกรหัสไร่ระยอง ต่อไปก็เป็นหมายเลข38เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อพัดนะพี่นะเดี๋ยวดูก่อนด้านหลัง รุ่น เจ้าพระยามหาเศรษฐี ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข39อันนี้เป็นแหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุง ขายพร้อมปิดได้เลย ถูกใจปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลข 40 รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่เหมือนจะเป็น เขาเรียกปืนแตกหรือฟ้าคำรนเนี่ยมีสองอย่าง ถ้ามีอุเนาะถึงจะเรียกฟ้าคำรนในนี้เรียกปืนแตกเนาะ เนื้อทองแดงปิดได้เลยกดจึง ไปก็เป็นหมายเลข41หมายเลข41เป็นแหวนหลวงพ่อซึม แหวนหลวงพ่อซึม นี่ค่ะปิดได้เลย โคตรสวย ต่อไปก็เป็นหมายเลข42เป็นเหรียญหลวงพ่อมากเลยค่ะ เหรียญหลวงพ่อมากออกที่นครปฐม อันนี้หลวงพ่อคล่ำ ออกนครปฐมเหมือนกัน หมายเลข42นะพี่นะต่อไปก็เป็นราคาพิเศษราคา300นะพี่ค่อยๆชมนะถูกใจค่อยไปอันนี้เป็นราคาพิเศษพุทธชินราชองค์โคตรใหญ่ อันนี้มันมีตาตอกกลมๆอ่ะแล้วก็เป็นอกเราอยู่ตรงเนี้ยตรงก้นน่ะ องค์โคตรใหญ่บอกไว้เลยราคา300นะพี่ราคาพิเศษ ราคาปิดได้เลยชอบก็สะกิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นพระเนื้อดิน นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกอะไรใบพุทราอะไรเนี่ย น้องแรมก็ดูไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่แต่ขายเป็นอย่างเดียวเนาะ ราคา300นะพี่ปิดได้เลยขุนแผนใบพุทราเหรอนี่ ต่อไปก็เป็นหนุมานชิ้นต่อไปนะพี่นะ นี่ค่ะเป็นสมเด็จ ปิดได้เลยสวยจึ้งสวยจึ้ง นี่เป็นพระองค์ยืน นี่ก็องค์ยืนนะพี่นะ ชอบพร้อมปิดนะพี่อันนี้ชิ้นใหญ่นะราคา300นะคะ ต่อไปก็เป็นเนื้อชิน อันนี้มันเหมือนกุระเบิดอะกุลพบุรีอะ นี่ค่ะองค์โคตรใหญ่เป็นเนื้อชินนะพี่นะ ราคา300เช่นกันราคาพิเศษที่บอก ไม่บอกก็เอาไอ้แคปรูปดีกว่าแคปรูปแล้วก็ทักหาน้องแรมเนาะ ราคา300นะพี่ ถูกใจก็ว่ากันไปนะ ชมชิ้นต่อไปชิ้นสุดท้าย อันเนี้ย ไม่รู้เป็นธนูหรือว่า ตัวจักจั่นหรืออะไรเป็นเนี่ยให้ดูนะเขามีเชือกคล้องเอวด้วยแหละ นี่ค่ะ เชือกคล้องเอวนี่ ตรงนี้เหมือนจะปิดตาแล้วก็มีตาแดง แล้วก็มียาวมาถึงนี่เหมือนธนู นี่อีกด้านหนึ่งก็เป็นปิดตานี่ดูยากมาก พี่ดูกันเอาเองนะชิ้นใหญ่พอประมาณ ราคา300นะพี่ ชอบชิ้นไหนปิดได้เลยแอดไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมนะ ขั้นแรกก็บอก EP เนาะแล้วก็บอกหมายเลขถูกต้องก็ทักหาได้เลย ฝากพี่ๆ FC นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ EP หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ